สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้มาเจอกับมินตาสาวลูกติด
สวัสดีครับ กับพ่อใหญ่สำริดคือเก่านะครับผม
แมนมาติดกับพ่อใหญ่
<laughs> มื้อนี้มาอยู่ข้างบ้านเฮาคือเก่ามาเปิดตู้เย็นอีก
<laughs> แมน แมนฝนตกแย่ๆแย่ๆอยู่เนาะ
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อมใส่ผักใส่เด้
เมนู อ่อมกบใส่ผักใส่
พ่อใหญ่ก็มาล้าง
ทางบ่อ
ปล่อยน้ำปล่อยหยังล้างอ่าบ่อน้ำกบน้ำหอยน้ำหยังนะครับ
ปล่อยน้ำนี่ แมน
รอมินตาหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำเอาจะพาเข้าไปเบิ่งมื้อนี้จะเข้าไปเลยเด้
เอาไปเบิ่ง เขาไปจับเอาเลยว่ะ
แม่นเข้าไปจับเอา
เลือกเอาตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
เนี่ยจะเข้าไปเข้าเข้าไปเบิ่ง
เลือกเอาตัวใหญ่ๆเลย
สิมาเปิดสิมาเปิดสิเบิ่งเอ้า
ระวังมันสิออกนี่เด้อ
บ่สิ
อัดประตูไว้
อัดประตูก่อน
อืมอัดประตูไว้เดี๋ยวมันสิออก
<laughs> เอ๊บ
ในที่สุดเราเลี้ยงมาเราก็ได้จับกินนะทุกคนเด้
ได้ได้ได้กิน มินเอาเบิ่งเบิ่งหม่องนี้เด้อ
นี่
เอามาเบิ่งหม่องนี้ก่อน
พ่อใหญ่กำลังเปิด
เอ๊บ
กำลังเปิดตู้เย็นจับ
เปิ
<coughs>
ดเอ๊บพูดอ่ะ
พุ่นเอ้ยอุ้ยอุ้ยแดนแลนดุกดิกดุกดิกดุกดิกเด้ทุกคน
<laughs> ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ว้าถูกกบมีแต่ตัวใหญ่ๆเลือกเอาตัวใหญ่ๆพุ่นได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะได้ตัวละใหญ่ใหญ่
เนี่ย จะเลือกเอาตัวใหญ่ๆนะครับตัวใดตัวไหนวะ
แม่เลือกเอาตัวใหญ่ๆจับ
เอามันเห็ดหู้ความตัวนี้
บ่
เออ
มันเล่นหนีเจ้าหมดแล้วตัวใหญ่นะ
พอมันอันนี้ตัวนี้เนาะ
มันน้อย
ไม่ปะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้อ่ะอ่ะตุงตุงอย่างมาใส่
อืม
เอาจักสี่ตัว
เอาสี่ตัว
เอ๊บมา
เอ้ย
ปล่อยเลย
อ่ะเอ้ยงูยิงเด้อ
อย่างงี้ <laughs> ท้ายกองหนา
ให้ แมน
โอ้โหเหี่ยวแตกคักแล้วสิมาเปิดเบิ่งหม่องนี้ก่อนว่ามันสิ
เปิดเบิ่งดู
เอ๊บโอ้หลายคือกันนี่นี่
บ่มันมานั่นมันมารีโอ้เด้เด้เด้
เห็นเลย ป๊า ดเธอหม่องนี้แห้งหลายคัก
ป้าโถทุกคนโอ้โถบักหลายๆนี่เด้เด้นี่
หม่องนี้แห้งหลายคัก
โอ้แล่นหนีไปแล้วพ่อใหญ่
อ่ะ
มันแล่นหนีเจ้ามาแล้ว
เอา ตัวนี้
นี่
ป๊าดหม่องนี้หลายคัก
มือนี่พ่อใหญ่บุกเข้าเลยเนาะ
บุกเลยเพราะว่าเอา
<laughs>
เอาแนวตักมันอันมันบ่เห็นตัว
แม่นบ่เห็นตัว
เนี่ย
อืมสี่ตัวพอแล้วเนาะ
สามสี่ตัวสี่ตัวพ่อป่ะ
พอ
ห้าตัวโลดิสี่ตัวโล
สี่ตัวโลแล้ว
ห้า ห้าตัวนี่ประมาณโลหนึ่งนะครับพี่น้อง
มัดมันดีๆเด้อเดี๋ยวเอาไปแล้วมันออกมาเลย
<laughs> เอา
นี่
จับกบโอเคนะครับผมนี่อันถือถือโอกาสมาเขามาสิเขามาล่างล่างนะครับ
ได้สี่ตัว นี่ แมน
อามินอัน
เราจะไปขัวกบเนาะมันเนี่ย
เจ้าเจ้าอัน เจ้าอันเอาเดใส่น้ำมาให้เนี่ย ไปที่ล่างอันนี้ออกพอดี
มาแล้วทุกคน มื้อนี้อ่อมกบเฮาก็คั่วไว้แล้วเฮาคั่วแล้วแล้วเนาะ สี่ตัวเฮาเลี้ยงเองเนาะทุกคน กบสี่ตัวเฮาจะมาตัดมาอ่อมเนาะ พ่อใหญ่ไปเก็บหัวสิไข่ จะเราจะมาออมกบ กบที่เราเลี้ยงเองเด้อทุกคน กบที่เราเลี้ยงเอง กินกินหลายเทื่อแล้วจะมากินหลายเทื่อแล้ว เครื่องใน เครื่องในกบกัน ออมใส่ผักใส่เนาะ เก็บมาจากหัว
ได้แล้ว ข่านำ
เอาข่านำบ่
เดี๋ยวล้างให้
อืม ไปตากฝนเลยเด้ใหญ่อะ ฝนริน ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
ฝนตกดีดี ออมซีโตเราจะกิน ตอนสวยนำ บ่เคยบ่เคยออมพ่อใหญ่บอกว่าออมกบว่าซั่น สิให้พ่อใหญ่เฮ็ดบ่น่ะ
เตรียมเครื่องมาแล้วครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ด โชว์ฝีมือให้ก็ได้ความมันบาน
อืม ออมบ้านๆ ออมบ้านๆ นี่ เรียบร้อยเป็ดเออกบสี่โตได้ส่ำนี้เนาะ <laughs> เว้าแต่เป็ดเนาะ <laughs> ตัดแล้วแล้วเราก็มาเฮ็ด มาแล้วผัวตำแจ่วเมียซอยข้าวว่าซั่นเด้
ซอยกันเฮ็ดนะครับผมซอยกันคนละไม้ละมือ หลังจากไปลุยบ่อกบบ่อหอยนะครับ
แม่น เดี๋ยว กินข้าวนำกันเด้อ
เดี๋ยว พ่อใหญ่จะ ออมกบสู่มินตากิน สูตรของผมเองนะครับ ตำเครื่องครับตำเครื่องอ่อมนะครับผม
เดี๋ยวหามาเบิ่งกันเนาะทุกคน
เดี๋ยวจวดกันครับ
แม่น
พูดนะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้
แม่นกินข้าวนี้ข้าวเหนียวร้อนๆ
ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับมื้อนี้ลูกค้าติดต่อมาแล้ว เอามาลุยกันเลยนะครับผม
แม่นมาเฮ็ดกับข้าวนำกันเด้อ เฮ้ย <laughs> มินตาจะผัด อันเห็ดเนาะ เห็ดใส่ยอดหมากมะระเออบ่แม่นยอดเว้าผิด <laughs> นี่ ผักไชบ่ คนไทยเขาเจ้าเอิ้นว่าผักไช มินตาเอิ้นว่า ยอดหมากมะระ ใส่เกลือ
มะระกับผักไส้ก็คล้ายๆกัน ผักไส้เนี่ยมันจะ ใหญ่กว่า เอ่อมันจะน้อย นี่จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับ
เอา
บ่ทันใส่น้ำนี่ครับของผม
ใส่เฮ็ดกับข้าวคนละไม้คนละมือ
จะคั่วกบ คั่วกบใส่เครื่องที่เราตำก่อน เกลือใส่เอ่อกับอันตำเครื่องแล้ว
แม่น คนละไม้คนละมือ สองเมนู ทุบอันหัวกระเทียมหัวสิไคร้ใส่นำ
กบกบสี่ตัวได้บักหลายเลย
ได้หลายเฮ็ด
ความ
เฮ็ดกินสองคาบ
อ่าเมนตาซับ ซับตอนใหญ่ๆ
โอ๊ยตายกูขอโทษนะครับ มือมันเร็วไปหน่อย เกือบคว่ำบ่ได้กินซ้ำพ่อใหญ่เอ้ย
หัว
อืม มือมันตำถือ
อันนี้จะใส่มะเขือก่อนเลยครับ
ด้าม
เพราะมะเขือมันอัน นั่นสุก
อันนี้ใส่เจ้าใส่หลายบ่ผักไส้อะ
ฮะ
เจ้าเอาหลายบ่ล่ะ
กะ
นี่
หลายแต่ว่าเอาไว้จะใส่ที่หลังตัวนั้น
พอบ่ อืม คนละครึ่งแบ่งกัน <laughs>
อันนี้ผมจะบ่ทันใส่น้ำนะครับ บ่ทันใส่น้ำ
ของมินตาจะสุกก่อนแหละ
ทุกวันแล้วแนวอันบ่มีเลือดเนาะ
<laughs> แนวบ่มีเลือด คิดอยากกินแบบนี้เนาะ ก็เลยซื้อมายี่สิบบาทเฮ็ด ซื้อเห็ดมายี่สิบบาท อืม
ของแปลกๆนะครับของมินตาก็ได้
ของแปลกๆกินง่ายๆ
ผมได้กินของแปลกตลอด
แม่น <laughs> แซ่บเด้กินแล้วมีแห้งก่อ
บางที่ของแปลกก็กินเรามีแห้งบางที่ของแปลกเลยก็กินบ่ได้
ว่า ชอบกินแบบนี้ แซ่บหลาย ก็คือเฮาเอาอัน ผักยอดอันนี้แหละผักไส้บ่เอิ้นว่าหยัง ยอดบักละ
ผักใส่ หมดผักใส่
เอาเอามาใส่แกงใส่เห็ดแกงใส่หยังอ่อมอิหยังก็ได้เด้ก็คือคล้ายๆแบบกันนั่นแหละทุกคน
หมดมะละ
อันนี้เอาไว้ให้พ่อใหญ่ใส่ เดี๋ยวหน่อยนึงอันนี้ แบ่งคนละครึ่ง
สิบบาทได้ตั้งบักหลาย
แม่น
แล้วของผมก็ใส่มะเขือสิบบาทนะครับ
มะเขือสิบบาท
พ่อกระเทือน พ่อกระเทือนว่าเออจงไว้ใส่น้อยเดียว
อืม
เดี๋ยวมันกับพ่อกระเทือนคือเขา
เอา เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะ ว่ามัน จะเป็นออกมาเป็นหน้าตาสีจั่งใด
กบสุกเขาก็มาใส่ใส่ผักลงไปนะครับ ใส่มะระใส่ผักอีตู <coughs> อันนี้มันจะมีน้ำออกมาเองนะครับผม <coughs> อยู่ในหม้อนี่ผมยังไม่ได้ใส่น้ำเลย แต่ว่าก็สิใส่อยู่นะครับ ก็สิใส่ ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็จะ รอให้มันเดือดนะครับบ่ใส่หลายเป็นอ่อมนะครับผมเขาคุยกินบ่แม่นแกงนะครับ อันนี้จะไม่ใช่แกงแกงใส่น้ำหลาย <coughs> โอเค ที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับอ่อมกบพ่อใหญ่ แล้วก็ ผัดเห็ดของมินตานะครับผม อ่าพร้อมจวดเลย
อาหารเช้าของเฮามื้อนี้มีสองเมนู มีผัดเห็ดใส่ยอดผักไส่ แล้วก็ อ่อมกบ อ่อมกบของพ่อใหญ่เนาะ อ่อมกบ เอามาตัก
อืมหน้าตาของผัดเห็ด
แม่น
ผัดเห็ดมาอ่ายอดผักหลักอ่ายอดยอดผักใส่
ผัดเห็ด อันนี้ก็อ่อมกบ
แล้วก็อ่อมกบอ่อมกบนี่กินได้ได้กินสองสองรอบกบสี่โตครับผมพี่น้อง
อ้าโถได้บักหลายนี่ มาเด้อพี่น้องกินอ่อมกบพ่อใหญ่เด้อ
โอ้โห หอม หอม
แม่หอมหอม
นะครับ กินสองรอบอ่อมกบใส่ผักใส่ใส่มะเขือนะครับผม
กินสองรอบ ใส่มะเขือ
สูตรบ้านๆนะครับ
มาเด้อทุกคนมากินอ่อมกบ ไปเอาไปกินข้าวนำกันเนาะ นี่ไง อาหารเช้าของเฮามื้อนี้ผัด
ผัดสาวลาว
ผัดสาวลาว
อ่อมสักอ่อมเบาไทย
<laughs> อ่อมบ่าวไทยอ่อมกบเด้อเนี่ยอ่อมกบ
<laughs> อ่อมบ้านๆนะครับผม
อ่อมกบ
อ่า
เอาก้าง อันนี้บ่เอาก้างออกอันนี้นะกิน
เบ้ากลางออก
กินแล้วก็ใจก้างออกเนาะ
ครับ
<laughs> ไปเฮาไปกินข้าวนำกันเด้อทุกคน
อ่ามากินข้าวน้ำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้สำหรับก่อน
แม่นสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าเฮาจะถ่ายหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ไปไปกินข้าวอยู่ช่องปูกับหลานน้อยเด้อคลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สบายดี